สวัสดีครับลุงพรออนไลน์สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะ สำหรับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังช่องลุงพรออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับผม เมื่อนี้ลุงพร ได้มีโอกาสเนาะมา นำญาติพี่น้องคุ้มควงหั่นละ เพิ่นส่วนมาฟังหมอลำเนาะหมอลำซิ่ง คือเพิ่นได้บาปูรูปไว้เนาะ เพิ่นมาบาแล้วก็ พอเพิ่นได้ สม ปรารถนาแล้วเพิ่นก็ มาแก้บนเนาะครับมาบนไว้แล้วก็ต้องมาแก้ท่านเพิ่นว่า อ่า ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ พี่น้องแถบนี้ล่ะได้ เข้ารบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ ว่าเป็นสิ่งที่ มี อภินิหารในการบนการขอการกล่าว นะ ถ้าได้สมปรารถนาก็มาแก้มาบนอันนี้ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องผู้รับชมรับฟังอยู่ก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล นะครับผม นี่คือคือศาล ผู้รบนะครับที่เพิ่น มาบนมาบานไว้นะครับ นี่ครับเมื่อนี้มีหมอลำซิ่งเนาะมาแก้บนอยู่นี่สามคณะนะครับ สามเวทีประซันกันนะครับ อ่ามาแต่คนละทิศละทางกันนะครับมา มาแก้บน นะครับ เดี๋ยวลุงพรที่พาไปเบิง เป็นเวที หมอลำซิ่งนะครับที่มาแก้บน อ่านี่นี่เป็นเวทีที่หนึ่งนะครับ เวทีหนึ่ง
เช็คเช็คป้า
ครับไปเบิ่งบริเวณ รอบๆศาลเจ้าปู่กันนะครับ
จนได้ด่าเอานะเจ้าของเคียงวงล่องลงไปนะ มึงอยากเกินว่ามึงใหญ่ของกูเด้อกูได้ล่ำก่อนมึงแน่นอน
อันนี้คือเวทีที่หนึ่งนะครับ
เอาม่วนกันที่ดอกพี่น้อง
นี่มาก่อนหมู่
เอาก็ว่าเดี๋ยวกินข้าวเด้อ
เวทีที่บ้าแก้บน
เดี๋ยวกินสดบัก
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเวทีที่สอง หมอลำซิ่ง สอสวัสดแอนด์มิวสิก นี่เวทีที่
อ่าใจเย็นๆนะครับ
อ่ะ
ไปบอกจะจ้างพร้อมกัน
ส่องลุงพร
ฮะ
หมดเจ้า
ลุงพรออนไลน์
ให้ก็ภาคสวดมนต์แล้ว
โอ้
ลุงพรลุง
บาด
รับแล้ววันนี้เฮา
พร
ลุงพรดิ
ลุงพรลุงพร
มืออื่นก็มีวันพุธนะ
ลุงพร เอาว่ามันเห็นอยู่ดิ
เออ
ว่ามันเห็นอยู่
มาหนังสิมามักวันพุธ
ปรากฏเห็นอยู่ว่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปติดตามที่พ่อไป
นี่
เออติดตามไปเนี่ย
เลย
ต้องไหนก่อนว่า
พอมวนที่จะเครียดเด้อเจ้าของผู้ที่แก้ฟ้าให้ก็ได้
โอ้
ส่องลุงพรครับลุงพรออนไลน์
ซื้อรถเลขนะ ซื้อให้พระเจ้าเปิดไว้ไว้นะฮะ
อันนี้ แก้บนบ้านไหนเนี่ย
เออ อันถือแล้วพระจ้างข่อยแน่
โอ้หลายบ้าน
บอล
สามวงอยู่ในแล้วจำเอาได้แล้วนะอุดร
เวทีนี่ไหม
เวทีนี่ของสวัสดิ์อันนั้นเวทีของผมคนละชุด
นี่ละผู้หนึ่ง บ้านนุ่นใต้กับนุ่นประวันหนึ่ง
อ๋อ
ผู้หนึ่งเปิดเสีย
ของผมชุดกลาง
นะครับ
โอ้ส่วนนั้นบ่
ครับอันนี้ของเราคนสิขึ้นก้อน
อ๋อ คนเวทีนี่ลำก้อนบ่
ลูกมาจากอุดรกัน
ครับ
โอ้
ลูกไส้พยาบาลเนี่ยนะวะ พระเจ้าหันมีเงินหลายก็พอ
นี่อีกเวทีหนึ่งฮะทอทงบิวทอทงมิวสิก สามเวทีติดติดกันจักสิฟังรู้เรื่องบ่นะครับเออหรือว่าเพิ่นสิล่ำคนละเทีย หมอลำกำลังแต่งตัวนะ กินข้าวพร้อมผู้แต่งตัวก็แต่ง เดี๋ยวมื้อนี้มาม่วนนำกันเนาะพี่น้อง นี่ยัง
เอามาไทย
ให้เอาเพิ่นละ
ลุงพรยังเกาะ
ออนไลน์
พรไลน์บ่
พรออนไลน์
โอ้ลุงพรออนไลน์เนาะ
เออพิมพ์เข้าไปเบิ่งดู
ลุงพรออนไลน์ ออนมีตัวเนี้ยปะเขียนบอกเรื่องเดียวกัน เจ็ดเรื่องเขียนครับ
เอาจับไว้
ไปอยู่ คุณคุณนายอยู่ อ๋อ ลุงพรออนไลน์อ่ะ ว่าผมมันเลี้ยวๆมั้ง
ซองเพิ่นนะตัว ว่าเจ้าภาพไหนแน่เนาะหลงกันมาแล้ว ครับโอ้ยังหล่อเหมือนเดิม
สัมขอสัมภาษณ์เนี่ยหมอลำน่ะ
สัมภาษณ์
เออสัมภาษณ์จังหน่อยได้ไหม
สัมภาษณ์ว่าจังไหนครับ
เอาถามไปตามเรื่องเล่าเลยล่ะ <laughs> ไปเข้าไปในคน
สมสมบูรณ์ตามท้องเรื่อง
เออแล้วมีธุระอยู่บ่
วันนี้ วันนี้ประชันกันว่าสิไปทักกัน วงนั่นอยู่ว่าในยางมันใส่อยู่
อ๋อ ขอเวลาจังหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวหมอลำ
กำลังกำลังครับกำลัง ถ่ายทอดออกอีสานทีวี สวย
อัน
<laughs>
หมอลำหมอลำนี่มาแต่บ้านไหนก่อนหมอลำเฮา
หมอลำโน่นประวานครับ
มันประวัติ
บ้านโน่นประวาน
อ๋อ
ใกล้ๆเขาเนี่ยล่ะ ตำบลนะผู้หา
โอ้ได้ยินสิบ่ล่ะเสียงนะ
<laughs> ดีแล้วล่ะมีผู้ม่าน สืบทอด ถ่ายทอดให้ผู้ลุกของเฮา ผู้มีลูกหลานหลายเนาะมาเนี่ยเนาะ
โอ้บ่คิดว่าสิมีหลายวงกว่านี้
นะครับวันนี้นะครับ ผมที่พ่อที่ ที่พ่อ
ญาติคุณบ่ดีว่าหางเครื่อง
บัดนี้ ลุงพรมีโอกาสเนาะสิว่า คุยกับหมอลำซิ่งเพิ่นเนาะครับอ่า อ่าว่าเพิ่นเป็นหมอลำมาแต่ทางใดแล้วก็ อ่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นจังใดเนาะครับแล้ว สิให้อ่าเพิ่นเอาเว้าสู่ฟังเนาะครับและวิธีการติดต่อ อ่าว่าจ้างอ่าเป็นจังใดเนาะครับ อ้าวเอาแนะนำตัวเลยครับ คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพลงทุกท่านนะครับพี่น้อง อ่าลูกอีสานของเฮานะครับวันนี้อ่าผมธนินทองครับหมอลำธนินนะครับวันนี้ มากับหมอลำแสนพระดี ทีมงานทอทงพนิยมนะครับมา กับคณะเจ้าภาพ พี่น้องบ้านนาดีนะครับเป็นเจ้าภาพวันนี้มา มาลำถวายนะครับศาลปู่ของเฮาของเฮา
ถ้าพี่น้องบ้านเฮาอยากติดต่อว่าจ้างเนี่ยเฮาสิติดต่ออ่าแบบใดทางใดเนี่ยขอแนะนำเพิ่นนะ
อ๋อติดต่อนะครับ มาซอยการซอยงานกับ ตรงไปบ้านโนนประวานก็ได้นะครับบ้านโนนประวานตำบลกุดเพิง อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูเฮานี่แหละเนาะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์หมอลำธนินอ่า ผู้ใดจดท่านก็จดไว้น้ำแน่เนาะศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก เจ็ด หนึ่งเจ เจ็ดสองนะครับราคากับปรึกษากันได้นะครับมีหลายชุด ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะครับแล้วแต่ศรัทธาเจ้าภาพ ว่าเมื่อนี้สมัยนี้นะครับเศรษฐกิจบ่ค่อยดี ทางด้านหมอลองหมอลำก็เห็นใจเจ้าได้รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพนะครับพี่น้องจาก บ้านนาดีค่ายสว่างนะครับเพิ่นก็ได้เป็นคุณครูนะครับเพิ่นมาบนบานศาลกล่าวกับปู่ลูกของเฮาเนาะนะครับ อ่าให้ไปเฮ็ดข้อสอบซอยว่าซั่นแล้วว่า ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เลยนำทีมงานหมอลองหมอลำมา ลำถวายปู่นะครับมื้อนี้ อ่าบรรยากาศรอบข้างกะเด็กน้อยน้องๆแดนเซอร์หมอลองหมอลำกันก็แต่งตัวกันอยู่พี่น้องโอ้ย อ่า บรรยากาศดีอยู่มื้อนี้แต่ว่าส่งเอาจังหน่อย <laughs> สงสัยฝนสิตกแล้วเบิ่งส่งเนาะอ่า ให้หมอลำแล้วก็ได้ปูเด้อจังตกเนาะนะครับ อ่าพี่น้องนะครับอ่าติดตามอยู่ทางช่องนี้ก็ ขอเรียนเชิญเด้อนะครับอยาก มามวนมาเตือน อ่านำมาลงมาล่ำก็ขอเรียนเชิญผู้ใดว่างเวียกว่างงาน อ่าบ่ติดธุระนะครับบ่ได้ไปลกหญ้าเข้าครับพี่ละออกมามวนน้ำอ่าลูกหลานนะครับมามวนน้ำปูของเฮาพี่ละเนาะนะครับ ตอนนี้หมอลำวงแรกก็ขึ้นแล้วนะครับแบ่งเวลากันได้อยู่ <laughs> ผู้ละสองชั่วโมง <laughs> ผู้ละสองชั่วโมงมันหลายวงเนาะนะครับบ่ได้สามวงอ่า โฮมกันเป็นว่าตัวโฮมหักแพงนะครับอ่าบนบารมีปูหลบของเฮานี่ล่ะเนาะนะครับ อ่ะขอเชิญชวนพี่น้องนะครับอ่าติดตามทางช่องของเฮาก็ได้นะครับช่อง อ่านมพรของเฮานะครับนมพรของเฮาเนาะนะครับมาอ่าถ่ายทอดถ่ายทำนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอ่าให้หลานปูนะครับได้เห็นน้ำนะครับผู้อยู่บ้านเนาะนะครับฮะตอนนี้ก็ ให้นมพรไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกน้ำแนวเอามาลำวงแรกกำลังขึ้นนะครับ อ่าวงที่สองก็สิประมาณจักห้าโมงพุ่นละเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าเล่นคนละสองชั่วโมงก่อนนะครับช่วงนี้ อ่าทีมงานเจ้าภาพเพิ่นก็ กำลังนะครับอุ่นเครื่องกันอยู่นะครับอ่าอุ่นเครื่องกันอยู่ทางวงแรกกันอยู่นะครับ อ่าตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆงานกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดว่างก็ฟ้าวออกมาเด้อนะครับอ่ายังทันกันอยู่นะครับ สัมภาษณ์แดนเซอร์ได้แดนเซอร์มีผัวไป แดนเซอร์มีผัวไหมล่ะ
ย่านแดนเซอร์นะ <laughs> และลบหน้าลบหลังอยู่แดนเซอร์
สัมภาษณ์หมอลำผู้หญิงนั่นไง ขอ ขอ
ฟัง เสียงฟังเสียงไหม แนะนำพ่อว่าอยู่บ้านใด ติดต่อจังใด
พร้อมยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวหมอลำแตนพลดีค่ะ อยู่ มันมาได้ยินมันมา
นั่นเสียงตัวนั่นโดนไป
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีแฟนคลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกันแล้วกันเนาะสาวหมอลำแตนพลดีค่ะ ทีมงานของทอทงคนนิยมนะคะมือนี้ได้มาล่ำแก่บาค่ะล่ำแก่บาให้ทางสถานเจ้าภาพทั้งบ้านนาดีเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ คุณธนินปินทองแล้วก็แดนเซอร์อีกประมาณสองสามคนนะคะมื้อนี้มาประชันกันสามวงค่ะ กาเซเรนเป็นวงที่สองนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนกันละกันค่ะ ขอพักสัมภาษณ์ไว้สำนีกันละกันเนาะ
ครับขอบคุณอ่า หลายๆนะครับน้องๆหมอลำนะครับ ที่กำลังอ่าที่ให้เกียรติ อ่าเว้าคุยนำกับช่องลุงพรออนไลน์นะครับผม คุยนำบ่ได้บ่หมอลำนะ คุยนำเนี่ยจักหน่อยได้ไหมเนี่ย สาวน้อยกำลังไอเนาะ
สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์เลยแดนเซอร์ เอาเอาผู้นั้นผู้งามๆหน่อย
บ่คือดอก
น่าอายวะ
เลย
อ่าไม่ได้มาครับมาเบิ่งหมอลำซิ่งเด้อ
ตัวน้อยๆคือห้องของ
มาฐานมาฐาน
มาแต่บ้านไหนอะฟังหมอลำซิ่งน่ะ
วัฒนาทีครับลำซิ่งสุดยอดเลย
น่าดี โอ้
สามเวทีรวดครับมือเนี่ย
สามเวทีรวดอยู่กันเบิดมื้อเลยมื้อเนี่ย
ของเน่าสีไปนี่นะของเน่าน้ำหน้าของเน่าหน่อยเด้อ เน่าสีไปหรอกสีไปแตกงามคนเดียว
โอ้เสียวขนาดนี้รถ รถพ่วงแล่นผ่านไปผ่านมาอยู่